สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel แล้วตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะ เราก็สำหรับในวิดีโอวันนี้นะฮะ เราจะมาอัปเดตข้อมูลเมืองใหม่เมือง Sumeru กันนะฮะ ก็ทาง Genshin Official เนี่ย ก็ได้ปล่อยทางด้านของตัวอย่างเนาะเมืองใหม่เป็นเมือง Sumeru มาใน part ที่ สาม กันแล้วนะฮะ ซึ่ง part ที่ สาม เนี่ยก็จะมีข้อมูลให้เราได้เห็นค่อนข้างเยอะเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเมืองหลวงของเมือง Sumeru นะฮะ แล้วก็ธีมเมืองด้วยจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงเนี่ย คลิปนี้เราก็จะได้เห็นเหมือนกันนะฮะ แล้วก็จะเป็นทางด้านของมอนสเตอร์ จะมีมอนสเตอร์หลากหลายชนิดเลย ทั้งตัวใหม่แล้วก็ทั้งตัวที่มีการกลายพันธุ์มีการแปลงสภาพด้วยนะฮะ เรียกได้ว่าเพิ่มมอนสเตอร์ใหม่ของ map Sumeru เนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันเลยนะฮะ แล้วก็สุดท้ายฮะ เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือมีการเผยนะฮะ หรือว่ามีการปล่อยตัวละครตัวใหม่อีก หก ตัวด้วยกัน ซึ่งตัวละครตัวใหม่ หก ตัวเนี่ย ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นตัวละครกาชาที่จะให้เราเข้าไปเล่นได้ด้วยนะฮะ เรียกได้ว่า patch ใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆ กับตัวอย่างตัวที่สามตัวนี้เนาะ ก็เพื่อการเสียเวลานะฮะ ผมจะพาเพื่อนๆไปรับชมทีละอย่างทีละอย่างเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวไปเจอกันที่อย่างแรกกันก่อนเลยครับผมนะ ไปผม ก็สำหรับหัวข้อแรกที่เราจะมาดูกันนะฮะ นั่นก็คือเมืองหลวงของเมือง Sumeru เนาะ เมื่อเปิด preview มาถึงนะฮะ เพื่อนๆก็จะได้เห็นเลยจะเป็นเมืองหลวงของเมือง Sumeru นะฮะ ก็จะมีทางด้านของท่าเรือนะฮะ มีท่าเรือด้วยของเมือง Sumeru ค่อนข้างสวยงามมากๆ แล้วก็ธีมเมืองหรือว่าดีไซน์เนี่ยจะออกแนวคล้ายๆกับเอ่ออินเดียหน่อยนะฮะ ทางด้านของสิ่งปลูกสร้างเรื่องของบ้านเรื่องของอะไรแบบนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆแนวๆนั้นนะฮะ แล้วก็เมืองหลวงของเมือง Sumeru เนี่ยจะมีทางด้านของเอ่อ layer เนาะ เป็นเมืองที่มีเหมือนเป็นภูเขาต้นไม้สูงขึ้นไปนะฮะ คล้ายๆกับบ้านต้นไม้ ซึ่งดีไซน์ก็ค่อนข้างสดใสงดงามมากเลยนะฮะ ดีไซน์เนี่ยจะออกแนวแบบป่าไม้เขียวขจีก็เข้ากับธีมเมืองเป็นเมืองธาตุไม้เนาะ แล้วก็เมือง Sumeru เนี่ยก็จะเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องของเมืองแห่งปัญญาด้วยนะฮะสำหรับเมือง Sumeru แล้วก็คนในเมืองของเมือง Sumeru เนี่ยก็จะมีรูปลักษณ์การแต่งกายก็เป็นประมาณนี้เลยตามภาพที่เพื่อนๆได้เห็นนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีการกล่าวท้าวความเรื่องราวของเมือง Sumeru ด้วยว่ามีความเป็นมาอะไรยังไงนะฮะ ซึ่งเรื่องราวโดยละเอียดเนี่ยเพื่อนๆจะต้องเข้าไปเล่นในเรื่องหลักเองจริงๆนะฮะ น่าเล่นมากๆสำหรับเมืองหลวงของเมือง Sumeru นะฮะ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้เขาหยิบมาให้แค่นิดหน่อยเพราะว่าในหน้า part ที่สองเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเห็นธีมเมืองเป็นหลักส่วนใหญ่ไปแล้วนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการหยิบยกเข้ามาพูดนิดหน่อยแล้วกันเนาะ แล้วก็สำหรับในหัวข้อต่อมานะฮะ เราจะมาดูทางด้านของมอนสเตอร์กันบ้าง มอนสเตอร์ใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในเมือง Sumeru หรือว่าในแบบ Sumeru เนี่ยค่อนข้างเยอะแยะมากนะฮะ ก็จะมีมอนสเตอร์ที่ มีการขยายพันธุ์ มีการกลายพันธุ์ มีการเปลี่ยนรูปร่างด้วย จากภาพตรงแรกตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นนะฮะ จะเป็น monster คล้ายกับสลาม แล้วก็กึ่งๆเห็ดหน่อยก็จะเป็นตัวละครสีฟ้าๆนะฮะ แล้วก็จะมีคล้ายๆกับตัวละครเอ่อสีเขียวๆด้วยนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นธาตุไม้แล้วก็เป็น monster ตัวใหม่นะฮะ monster แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีการวิวัฒนาการด้วยนะฮะ อย่างเห็ดตรงนี้เนี่ยที่เพื่อนได้เห็นเนี่ยก็ยังเป็น monster ได้ แต่ว่ารูปลักษณ์หน้าตาเนี่ยมันจะดูคล้ายกับสลามในเมืองอื่นๆทั่วไปมากๆเลยนะฮะ แล้วก็จะมี monster ที่คล้ายกับกลายพันธุ์หรือว่าเป็น monster ที่มีการวิวัฒนาการที่แข็งแกร่งมากๆ ผมเรียกว่าไก่แล้วกันเนาะก็เป็นไก่ตัวใหญ่นะฮะ อันนี้เนี่ยผมไม่ชัวร์ว่าจะเป็น monster ที่เป็นระดับบอส สี่สิบ Energy หรือเปล่า หรือจะเป็น monster ตัวใหญ่ธรรมดา อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน monster ที่เราจะได้เจอในเมือง Sumeru เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ทางด้านต่อมาเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของเสือเนาะ ก็จะมีเสือด้วยนะฮะ เรียกได้ว่า monster เนี่ยก็จะออกแนวแบบธีมสัตว์ป่าเนาะ เป็นไก่ เป็นเสือ เป็นหมูปงหมูป่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีหมูป่าที่กลายพันธุ์เหมือนกันนะฮะ หมูป่าปกติเนี่ยก็จะเป็นหมูป่าทั่วไปเนาะ แต่หมูป่าที่นี่เนี่ยก็จะมีคล้ายๆกับเหมือนมีเชื้อรา มีหญ้า แล้วก็มีเห็ดขึ้นอยู่ที่หลังด้วย อันนี้ก็เป็นทางด้านของ monster ใหม่ที่เราเจอในเมือง Sumeru นั่นเองเนาะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีอะไรมากกว่านี้ด้วยกันนะฮะ แล้วแค่นั้นยังไม่พอฮะ ยังมีกลุ่มกองกำลังใหม่ด้วยนะฮะ ซึ่งกลุ่มกองกำลังอันนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มกองกำลังที่มาจากดินแดนทะเลทรายนั่นเองเนาะ ซึ่งเมือง Sumeru เนี่ยเขาจะมีสองดินแดนเนาะ จะมีดินแดนที่เป็นป่าไม้แล้วก็เป็นดินแดนที่เป็นทะเลทรายด้วยนะฮะ ซึ่งกองกำลังตรงนี้เนี่ยก็จะไม่เข้าร่วมกับประเทศใดๆเลย หรือก็คือจะเป็นกองกำลังทหารรับจ้างนั่นเองเนาะ แล้วก็รวมไปถึงจะมี monster จากเมือง map ทะเลทรายด้วย ซึ่งเขาให้เราเห็นแค่ตัวเดียวนะฮะ ก็จะเป็นตัวละครที่คล้ายๆกับพวกเอ่อ Rune Guard แต่ก็สีสันมันจะดูแบบว่า เอ่อมีทอง มีสีดำ ซึ่งค่อนข้างเท่มาก แล้วก็ดูแบบเอ่อทันสมัยสมัยใหม่นะฮะ แต่ว่าก็จะมีอักษรคล้ายๆอักษรรูนหรืออะไรหรือเปล่าฮะ ก็อาจจะเป็น monster โบราณก็ว่าได้ อันนี้ก็คอยว่ากันอีกทีเนาะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน monster ที่เราได้เจอเหมือนกันนะฮะ แล้วก็สำหรับในส่วนต่อมานะฮะ จะเป็นส่วนสุดท้ายแล้ว แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้เลยก็ว่าได้ฮะ นั่นก็คือตัวละครตัวใหม่ที่เราจะได้เจอที่เมือง Sumeru นะฮะ ปล่อยออกมาถึง หก ตัวละครด้วยกันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวละครตัวแรกกันเลยฮะ สำหรับตัวละครตัวแรกเนี่ยเพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยกันดี แล้วก็น่าจะเคยเห็นกันมาแล้วเนาะ นั่นก็คือตัวละครของ Tighnari นั่นเอง สำหรับ Tighnari เนี่ยก็มีการปล่อยทาง Official แล้วนะฮะ ว่าจะเป็นตัวละครตัวใหม่ที่เข้ามาใน patch หน้า ให้เราได้เปิดกาชามาเล่นกันเนาะ ซึ่ง Tighnari เนี่ยก็จะเป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าด้วยนะฮะ Tighnari เนี่ยจะมาเป็นทางด้านของตัวละครใหม่ที่ใช้ vision ธาตุไม้นะฮะ แล้วก็อาวุธของเขาเนี่ยจะเป็นธนูด้วยนั่นเองเนาะสำหรับตัวละคร Tighnari นะฮะ แล้วก็ตัวละครต่อไปเนี่ยก็จะเป็นพี่ชายผมเทาสุดเท่คนนี้ฮะ สำหรับพี่ชายคนนี้เนี่ยเขาจะมาจากสถาบันศึกษาแห่งหนึ่งที่เมือง Sumeru นะฮะ คิดว่าน่าจะเป็นอาจารย์เนาะ จากที่ดูตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าพี่ชายคนนี้ชุดเขียวๆแบบนี้นะฮะ แน่นอนฮะเขามาเป็นทางด้านของตัวละครธาตุไม้ตัวใหม่อีกหนึ่งตัวเหมือนกันฮะ สังเกตได้จากตรงนี้เนี่ยจะมีเห็น vision ของเขา นิดนึงตรงมุมจอตรงนี้นะ vision ของเขาเนี่ยจะเป็น vision ธาตุไม้นะฮะเพราะฉะนั้นพี่แกเนี่ยใช้ธาตุไม้อย่างแน่นอนเนาะแต่ว่าอาวุธเนี่ยผมไม่ชัวร์ว่าเขาจะใช้อาวุธอะไรนะฮะแต่ว่า model design เนี่ยค่อนข้างหล่อเท่มากๆเลยนะฮะสำหรับตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่สองนะฮะแล้วก็ในส่วนต่อมาจะเป็นตัวละครที่สามนะฮะตัวละครที่สามเนี่ยจะมาจากฝั่งของชาวทะเลทรายบ้างนะฮะจะเป็นทางด้านของกองกำลังทหารรับจ้างนั่นเองเนาะเขามีชื่อว่าเดย่านะฮะซึ่งผมไม่ชัวร์ว่าอ่านชื่อถูกไหมเนาะซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เหมือนกันเลยฮะจะเป็นตัวละครธาตุไฟนะฮะเพราะว่า vision ของเจ๊แกเนี่ยจะอยู่ที่เข็มขัดเนาะก็จะเป็น vision ไฟบวกกับการแต่งกายที่แดงร้อนแรงขนาดนี้ก็ยังไงก็เป็นธาตุไฟอยู่แล้วนะฮะสำหรับดีไซน์ตัวละครผมค่อนข้างชอบดีไซน์ตัวละครตัวนี้มากเลยฮะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็ชุดค่อนข้างเท่มากๆเลยนะฮะสำหรับตัวละครตัวนี้แล้วก็ต่อไปเนี่ยจะเป็นทางด้านของตัวละครตัวที่สี่นะฮะตัวละครตัวที่สี่เนี่ยก็จะมีชื่อว่านิลลูนั่นเองตัวละครตัวนี้นะฮะก็จะเป็นตัวละครที่มีศิลปะการร่ายรำนะฮะซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นทางด้านของตัวละครธาตุน้ำนะฮะส่วนเรื่องอาวุธผมก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันว่าจะใช้อาวุธอะไรนะฮะแต่คิดว่าน่าจะเป็นธาตุน้ำอย่างแน่นอนเนาะแล้วก็ตัดภาพมาที่ตัวละครต่อไปฮะเรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาเลยก็ว่าได้ฮะตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครหนูน้อยโลลินะฮะที่นั่งอยู่ทางด้านของเอ่อบนต้นไม้นะฮะที่ชื่อว่า Nahida นะฮะซึ่งน้องตัวนี้เนี่ยคิดว่ายังไงน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะฮะนั่นก็คือเทพไม้นั่นเองถามว่ารู้ได้ไงนะฮะง่ายๆเลยนะฮะดูจากสีตาเนาะจากสีตาที่เป็นสีธาตุไม้แล้วก็ง่ายที่สุดเลยฮะคือสีไฮไลท์ผมนะฮะไฮไลท์ที่ปลายผมที่เป็นสีเขียวตรงนี้เนี่ยยังไงก็บ่งบอกความเป็นเทพเนาะเพราะว่าเทพตัวอื่นเนี่ยอีกสามตัวที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นแบบนี้หมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นไม่น่าพลาดน้องคนนี้เนี่ยคือเทพไม้อย่างแน่นอนเนาะแต่ว่าอาวุธของน้องเนี่ยจะใช้อะไรเราก็ไม่อาจรู้ได้นะฮะแต่ผมเดาไว้ว่าไม่สื่อเวทก็น่าจะเป็นดาบเล็กเนาะประมาณนี้นะฮะส่วนทางด้าน vision ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วฮะเทพไม้ยังไงก็ต้องเป็นธาตุไม้อยู่แล้วนะฮะสำหรับตัวละครตัวนี้ก็รอข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยเมื่อตอน patch เข้านะฮะตัวสุดท้ายแล้วนะฮะนั่นก็คือ Cyno นั่นเองสำหรับ Cyno เนี่ยผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่าเขาจะเป็นตัวละครธาตุไหนนะฮะเพราะว่าจากภาพวิวตรงนี้เนี่ยผมพยายามมองหาแล้วก็ยังไม่เห็น vision ของเขานะฮะแต่ผมเดาว่าดูจากชุดดูจากสีชุดอะไรแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวละครธาตุไฟฟ้านะฮะแล้วก็อาวุธเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเอ่อดาบใหญ่หรือไม่ก็หอกประมาณนี้แล้วกันเนาะใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์แปะไปได้ที่ล่างคลิปนี้นะฮะส่วนทางด้านดีไซน์ของตัวละคร Cyno เนี่ยจะออกแนวคล้ายๆกับอานูบิสเนาะเพราะว่าเขาใส่หมวกที่มีหัวแล้วก็รูปลักษณ์เครื่องแต่งกายเนี่ยจะออกแนวเป็นทางอียิปต์เป็นทางอานูบิสไปเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวละครทั้งหมดที่เราได้ได้เจอที่เมือง Sumeru ทั้งหกตัวละครด้วยกันนะฮะซึ่งตัวละครทั้งหมดตรงนี้ผมคาดการณ์ว่า น่าจะเป็นตัวละคร ห้า ดาวทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นใครรอตัวละครตัวไหนนะฮะก็ดองเพชรเก็บไว้ได้ และผมก็ยังเชื่อว่าตัวละครที่ปล่อยมาตรงนี้เนี่ยยังไม่หมด ยังมีตัวละครอีกเยอะแยะอย่างแน่นอนเนาะ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะฮะ โอเคมานะก็จบแล้วเนาะสำหรับข้อมูลเมือง Sumeru ใน part ที่ สาม part นี้นะฮะ ก็สรุปข้อมูลกันคร่าวๆเลยดีกว่าเนาะสำหรับวิดีโอตัวอย่าง Sumeru ใน part ที่ สาม ที่ทาง Official ปล่อยมาเนี่ยก็มีอะไรให้เราเห็นค่อนข้างเยอะเนาะจะมีทางด้านของเมืองของ Sumeru เองรวมถึงมอนสเตอร์ใหม่ด้วย แต่ไฮไลท์ก็น่าจะตกไปอยู่ทางด้านของตัวละครตัวใหม่ที่เราได้เจอทั้ง หก ตัวละครฮะทั้ง หก ตัวละครตัวนี้เนี่ยมีตัวละครที่น่าสนใจได้เลยว่าครบทุกตัวเลย และผมก็เชื่อว่ายังมีตัวละครอื่นๆที่เขายังไม่ได้ปล่อยเนี่ยอีกเยอะกว่านี้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นใครรอตัวละครตัวไหนเนี่ยก็สามารถเก็บคงเก็บเพชรเก็บ gem เนี่ยรอกันได้เลยฮะ ส่วนตัวละคร patch ต่อไปที่เราได้เจอเนี่ยยังไงก็น่าจะเป็น Tighnari อย่างแน่นอนเนาะเพื่อนๆก็รอเปิดกันได้นะฮะ ส่วนทางด้านของข้อมูลอื่นๆเนี่ยจะมี part สี่ part ห้าไหมถ้าเกิดมีอะไรน่าสนใจเนี่ยผมก็จะหยิบข้อมูลมาเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมแบบนี้นะฮะ ก็เหมือนเดิมเลยเนาะสุดท้ายคลิปนี้นะฮะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพิ่มกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องผมเนาะ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วผมนะ บ๊ายบาย